สวัสดีเพื่อนครับ สวัสดีท่านผู้ติดตามรับชมท่านครับ วันนี้เย็นๆนะ ก็วันนี้พาเจ้าไตตัน <laughs> มาเป็นเพื่อนดักตุ้มปลากดนะเพื่อนนะนี่ครับเฮ้ยไตตัน วันนี้มานอนดักปลากับพ่อนะ ก็วันนี้พาไตตันมาดักตุ้มปลากดนะเพื่อนครับก็หลังจากรอบที่แล้วนะรอบที่แล้วก็มาดักไปครั้งแล้ว ปรากฏว่าก็ได้ไปแค่ประมาณ4 โลได้มั้งประมาณ4 โลได้ไม่เยอะครับน้ำมันยังมาไม่เยอะนะครับแล้วก็รอบนี้นะเพื่อนครับน้ำเริ่มมาเยอะละน้ำมาเยอะเต็มคลองเลยนะครับวันนี้ก็เลยจะขอมาแก้มือหน่อยนะมาแก้มือหน่อย นี่5 โมงนะครับ5 โมงกว่าละก็กำลัง หาหมายครับหาหมายว่าจะลงตรงไหนดีครับ พอดีมาฝ่ายที่บ้านพวกเราฝ่ายที่บ้านพังนะแต่ว่าน้ำมาเยอะนะครับฝ่ายที่บ้านพัง นี่ครับตอนนี้กำลัง วิ่งรถดูหมายเลียบคลองไปเรื่อยๆครับเพื่อนครับ คือน้ำมาแล้วแล้วก็ลดลงไปแล้วนะครับ ก็เห็นบอกว่าน้ำมาเต็มเลยอะแต่ผมดูแล้วก็ไม่น่าล้นอะก็ดูจากร่องรอยนะครับร่องรอยไม่ล้นคลองครับนะเห็นไหม ไม่ล้นครับไม่ล้น ถ้าล้นนี่ ไอ้หญ้าข้างๆนี่น่าจะ ลาบเลยล่ะเนี่ยดูแล้วดูจากสายตานะไม่ล้นเท่าไหร่ ก็คือน้ำก็น่าจะมาไม่เยอะเท่าไหร่หรอกครับ ก็มาลุ้นครับว่าน้ำมารอบนี้น่าจะรอบสุดท้ายแล้วล่ะคาดว่านะเพราะเดี๋ยวก็จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว นะครับรอบสุดท้ายละแล้วรอบนี้รอบสุดท้ายเนี่ย จะมีปลานะครับขึ้นมาจากแม่น้ำบ้างหรือเปล่าเพราะว่าคลองสายเนี้ยมันจะลงไปยังแม่น้ำปิงนะเพื่อนนะครับน้ำมันจะลงไปยังแม่น้ำปิงนะครับ ก็ต้องมาลุ้นครับว่า ปลาแม่น้ำจะขึ้นมาได้ไหมนะครับจะขึ้นมาได้ไหมเพราะน้ำมาประมาณ 2-3 วันนะ 2-3 วัน ถ้าอาศัยว่าอย่างรอบที่แล้วเนี่ยคือปลาค้างตำวังนะครับปลาค้างตำวัง ปลาค้างตำวังบอกเลยว่ามีน้อยครับน้อยเพราะว่าปีนี้มันแล้งนะครับมีแล้งน้ำมันแห้งหมดนะครับก็ชาวบ้านก็หาหวานหวานแหกันอะไรเงี้ยก็ปลาไม่เหลือนะครับปลาไม่เหลือลุ้นรอบนี้แหละนะครับถ้ารอบนี้คืนนี้ปลาเยอะเนี่ยก็สามารถที่จะเดินดักได้หลายจุดเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีปลาก็ปีนี้ก็น่าจะเงียบนะครับ <laughs> ต้องเงียบแน่นอนกับการดักตุ้มนะ ช่วงนี้ก็เห็ดออกนะเพื่อนนะเมื่อเย็นก็ไปขี่รถแถวหลังบ้านนะครับ ได้เห็ดมาหมู่นึงสักโลได้มั้งนะครับ ก็เลยว้าวุ่นเลยปลาก็อยากจะดักเห็ดก็อยากจะหานะ <laughs> เดี๋ยวน่าจะดักตุ้มทิ้งไว้แล้วน่าจะไปดูเห็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเราต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าปลาไม่เข้าดีก็น่าจะกระโดดไปหาเห็ดต่อแน่ๆ เดี๋ยวไปรอลุ้นครับก็ตอนนี้มองหมายอยู่ครับหามองหมายอยู่หมายเดิมที่จะดักนี่คือฝายมันพังนะครับฝายมันพังไปละนี่เลยขึ้นเหนือมานะครับ เอาครับเพื่อนครับตอนนี้ผมขี่รถมา ถึงหมายนึงมองดูแล้วน่าสนใจมากเลยเพื่อนนะ นี่ครับ ตรงนี้เป็น คือปลาไปไม่ได้อะจากฝายบ้านผมที่เคยดักประจำเนี่ยฝายมันพังไปแล้วนะครับฉะนั้นปลาก็ต้องขึ้นมาติดเนี่ยแน่นอนนะครับจากการคาดการณ์นะจากการคาดการณ์แม่หมายสวยนะเพื่อนนะนี่ครับสวยเลยครับ เดี๋ยวต้องมาลองเช็คระดับน้ำทีนะว่าน้ำตื้นน้ำลึกขนาดไหนนะครับถ้าน้ำตื้นก็คงจะลำบากแน่นะ โอ้แต่ผมว่าหมายสวยมากเลยอะ เนี่ยแถวเนี้ยโอ้โหแถวต้นมายาลาแถวเนี้ยเพื่อน แถวเนี้ยโอ้โหสวยเลยนะ ถ้าวางตุ้มได้นะ วางตุ้มได้ เอาครับเพื่อนครับเดี๋ยวเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือดีกว่านะครับ เดี๋ยววันนี้ มาลุ้นกันครับว่า จะเป็นไปตามความคาดหมายหรือไม่นะครับว่าปลาจะขึ้นมาเยอะหรือเปล่าจะได้ปลาเยอะไหมก็ฝากเพื่อนกดติดตามรับชมครับ เอาครับเพื่อนครับเมื่อสักครู่ผมลงไปเช็คหมายมาแล้วเพื่อนนะ น่าผิดหวังเล็กๆเลยนะเพื่อนนะน้ำมันตื้นครับน้ำมันตื้นไปนะครับ ตรงที่เรา อยากจะดักนะน้ำมันตื้นไปนะครับแล้วก็ น้ำลึกๆเนี่ย น้ำมันก็แรงนะครับตรงนู้นนะด้านนู้นน้ำลึกนะครับน้ำลึกน้ำประมาณเคียงอกเคียงคอนะแต่ว่าน้ำมันแรงไปครับ ส่วนแถวๆเนี้ยที่ผมอยากจะดักนะครับแถวเนี้ยน้ำรินๆแถวเนี้ย น้ำมันแค่หัวเข่าเองอะ โอ้เสียดายมากเลย แล้วก็ มีตรงนี้นะครับตรงนี้ ผมก็กะว่าจะลงตรงนี้แหละตรงกอไผ่ตรงนี้เป็นวังนิดนึงแต่รอบๆนี้ก็น้ำตื้นหมดเลยนะแต่ว่าใต้กอไผ่เนี่ยเป็นวังนะครับแล้วก็เช็คแล้วก็มีตัวนะมีตัวมาตอดเหยื่ออยู่นะครับ แต่ใจผมจริงๆอยากจะไปดักตรงนู้นตรงหน้าน้ำลงนู่นนะครับแต่น้ำมันแรงไปครับน้ำมันแรง วางตุ้มน่าจะยากแหละนะครับ เดี๋ยวจะเอาตุ้มลงน้ำเลยเพื่อนๆนะเพราะตอนนี้ก็5:30ละ5:30ละ ไปไหนแล้วไตตันอ่ะ อันนี้มากับ เฮ้ยไตตันนั่งลงนั่งลง ตันนั่งลงจะได้การไหมเนาะมากับเจ้าเนี่ย <laughs> เอ้ย เพื่อนครับเดี๋ยวเตรียมมาตุ้มลงน้ำเลยครับ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็เพิ่ง6 โมงกว่าๆอยู่เลยนะแต่รู้สึกว่า จะมืดเร็วนะครับมืดเร็ว ก็เตรียมก่อไฟแล้ววันนี้มาคนเดียวด้วยก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะ <laughs> หนึ่งคนกับอีกหนึ่งตัวนะครับ ผู้ช่วยผมคือตาตั้นนะครับ นู่นครับทำเล ก็ต้องบอกว่าผมว่าทำเลวันนี้ค่อนข้างสวยนะแล้วก็ใต้กอไผ่ตรงนี้มันเป็นวังนะครับไปเป็นวัง ตอนนี้ก็เริ่มเห็นมีตัวเข้าละเริ่มมีตัวเข้าบ้างละก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีนะน่าจะเป็นปลาขยงครับถ้าเข้าเร็วแบบนี้นะ เริ่มเข้าละ ก็ลุ้นครับว่าปลาจะมีมากน้อยขนาดไหนนะครับ จริงๆหมายนี้ก็เคยดักได้เป็น10 โลขึ้นเหมือนกันนะ แต่ปกติผมจะดักหน้าน้ำนู่นครับหน้าน้ำลงนู่นนะแต่วันนี้น้ำมันตื้นครับแล้วตรงจุดที่ลึกก็น้ำก็แรงไปลงไม่ได้นะครับ ก็ถ้าน้ำมันมาเยอะปลาข้างล่างขึ้นมาได้ก็ คาดหวังว่าจะได้เยอะนะ แต่ถ้าน้ำมันมาเยอะก็ปลารอปลาค้างวังนี่น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่มาเราลุ้นด้วยกันครับ ครับเพื่อนครับตอนนี้ก็ 1 ทุ่มแล้วนะ <laughs> ใส่ตัน แหมนึกว่าจะมาช่วยอะไรกลับมาเป็นตัวป่วนนะวันนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูตุ้มครับเพื่อนครับ ไปดูตุ้ม1 ทุ่มครึ่งนะครับตุ้มครึ่งว่าจะมี เหตุการณ์เป็นไงบ้าง น้ำเริ่มลดลงนะเพื่อนนะ เนี่ยคลองบ้านผมจะเป็นแบบเนี้ย น้ำมันก็จะมาปุ๊บมันก็จะแป๊บเดียวมันจะลดลงลดลงนะครับ ยิ่งทางข้างล่างไม่มีฝายกั้นนะครับโหจะลดลงเร็ว น้ำในตุ้ม มีกระเพื่อมนะครับมีกระเพื่อม แต่ตอนหัวค่ำผมดูแล้วนะมันมีขยงอยู่ 4-5 ตัวแล้วล่ะ นี่ครับ ขยงเข้าก่อนเลยครับ ก็ดูแล้วยัง ไม่หนาตัวเท่าไหร่นะยังไม่หนาตัว แต่ก็มีแล้ว ก็รอบแรกผมใส่เหยื่อไปประมาณ3กำปั้นนะ3กำปั้นก็ประมาณสักกิโลได้ครับกิโลหนึ่งตอนเริ่มดักนะครับ เดี๋ยวก็ว่าเดี๋ยวจะลงเอาเหยื่อไปเติมสักนิดนึงนะครับ รอดูอาการอีกทีหนึ่งนะ ปลามีครับแต่ว่าจะมากน้อยขนาดไหน ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ จะมีปลาขึ้นน้ำมาเยอะขนาดไหนนะครับ ก็ทำเลหมายผมว่าสวยนะตรงนี้เป็นวังนะครับเป็นวังใต้กอไผ่นี่เป็นวังนะครับ ส่วนด้านนอกนั่นคือน้ำตื้นนะครับน้ำตื้น เดี๋ยวเติมเหยื่อกันเพื่อนครับ มาลุ้นด้วยกันครับว่าค่ำคืนนี้ ปลาในรอบปีนี้จะมีปลาขึ้นมาเยอะขนาดไหนครับ ครับเพื่อนครับตอนนี้ก็5 ทุ่มกว่านะ โอ้โหน้ำลดเยอะเลยนะเพื่อนนะ ดูครับ น้ำลด ลงไปเพราะว่าตอนที่ผมวางตุ้มเนี่ย ผมวางไว้ เลยเชือกข้อแรกไป ระดับหนึ่งนะก็ถือว่า นี่ลงไปไม่น่าจะต่ำกว่า 3-4 นิ้วแล้วนะครับ ลงไปเป็นคืบละนะครับ แล้วก็ ปลานะครับ รู้สึกว่าเหมือนจะไม่เข้าเพิ่มเท่าไหร่อ่ะ รู้สึกว่าเหมือนจะไม่เข้าเพิ่มเท่าไหร่ เพราะตั้งแต่จริงๆปลากระเหยี่ยงมันเข้าแต่หัวค่ำละก็เข้ามาเป็น10 กว่าตัว แล้วผมดูแล้วปลาก็ไม่เข้าเพิ่มด้วยผมก็เลยยังไม่ได้เติมเหยื่อแต่ผมจะลงไปดูนะเพื่อนนะจะลงไปดูว่า สถานการณ์เป็นยังไงนะครับถ้าปลาไม่เข้าเพิ่มแล้วน้ำก็ลดแบบเนี้ย วันนี้น่าจะแห้วแล้วล่ะน่าจะต้องยกตุ้มแล้วครับน่าจะต้องยกตุ้มตอนนี้เลยดีกว่า เพราะดูแล้วปล่อยลงไปเนี่ยคงลดลงไปเรื่อยๆอ่ะ นะครับเหมือนปลามันถอยแล้วอ่ะนะครับ เนี่ยครับการดักตุ้มผมบอกเลยว่าไม่ง่ายนะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหดักแล้วจะได้ดีตลอดไม่ใช่นะคือผมดักฟาวเนี่ยบ่อยมากนะดักฟาวบ่อยมาก มันมีหลายปัจจัยหลายเหตุผลนะครับที่ทำให้ปลาไม่เข้าตุ้มนะครับแต่ว่าหลายๆครั้งนี่คือผมไม่ค่อยได้ลงคลิปพอไม่ได้ปลาปุ๊บผมก็ไม่ได้ลงคลิปอะไรอย่างเงี้ย นี่นะครับ แต่คิดว่าโอ้โหดักง่ายดักยังไงก็เข้าโอ้โหไม่ง่ายครับไม่ง่าย วิชาตุ้มนี่หลายอย่างครับหลายอย่าง ปัจจัยเยอะนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ปัจจัยแรกๆเลยคือน้ำลงน้ำถอยปลาถอย สองคือ ผมว่า น้ำบ้านผมปีนี้มันมาไม่เยอะ พอน้ำมาไม่เยอะปุ๊บเนี่ย ปลาจากแม่น้ำมาขึ้นมาไม่ได้นะครับ ปลาก็มีปลาค้างวังซึ่ง ปลาค้างวังบ้านผมมันมีไม่มากนะครับมีไม่มาก เพราะช่วงหน้าแล้งเนี่ยน้ำมันแห้งชาวบ้านก็ทอดแหกันอะไรกันอะไรเงี้ยปลามันเหลือค้างวังไม่เยอะนะครับ ไปดูดีกว่าครับ มีตัวไหม มีตัวเพิ่มเติมไหม น่าลงทุนต่อหรือเปล่านะครับถ้าไม่น่าลงทุนต่อก็ยกครับยก โอ้ยพื้นเป็นหิน เจ็บตีนเลย ด้านต้องลงมานะขึ้นไป ผู้ช่วยครับผู้ช่วยตั้น ช่วยยุ่งนะไม่ได้ช่วยทำงาน ขึ้นไปเลย เฮ้ย ขึ้นไป เนี่ย กลัวนะตัวเปียก ตัวมันเปียกแล้ว มันก็เปื้อนเราอีก โอ้เงียบครับเพื่อนๆ เฮ้ยแต่ว่าเหยื่อที่ผมใส่ไว้ เฮ้ย ไม่เงียบแล้วมีกดเข้าแล้ว เอา เพื่อนได้อยู่ต่อแล้วครับทางนี้ มีกดเข้าแล้วครับ เพราะว่า เมื่อช่วงหัวค่ำเนี่ยโอ้ตัวสวยด้วย แม่เกือบยกตุ้มหนีซะแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงหัวค่ำเนี่ย เหยื่อมันลอยขึ้นมา2ลูกเลยนะ แต่ตอนนี้มีกดเข้าแล้วครับเพื่อน ถ้าอย่างนี้ต้องเติมเหยื่อแล้วครับ แม่เสียดายครับน้ำไม่น่าลงเลยนะ ครับเพื่อนๆครับคืนนี้ลุ้นกันยาวๆแล้วถ้าอย่างเงี้ย น้ำถอยก็ ลองดูลองสู้ดู เนาะ พอเริ่มมีตัวเข้าละ ไซส์งามเลยล่ะปรากฏ เริ่มเห็นหนวดแล้วครับ ครับเพื่อนครับตอนนี้ผมก็ เติมเหยื่อเพิ่มไปอีก2กิโลนะ ก็คือเหยื่อถุงนี้ผมมีทั้งหมด3กิโลนะครับน้ำก็ลดลงไปเยอะ จริงๆก็อยากจะยกเหมือนกันนะเพื่อนนะเพราะว่าน้ำมันแห้งเยอะเลยนะครับแห้งเยอะเลย คือเฉพาะตรงเนี้ยที่ผมดักเนี่ยมันเป็นหลุมแค่ตรงนี้นะครับ บริเวณนู้นนะนู่นนะเห็นไหมเพื่อนเห็นไหม นะครับ ตรงกลางตรงนี้เห็นทรายละน้ำเริ่มตื้นแล้วนะครับ น้ำเริ่มตื้นละ แล้วผมก็เดินลงไปเช็คข้างล่างครับตอนนี้น้ำเป็นธารน้ำสูงไม่ถึงหัวเข่าแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าปลาข้างล่างมันจะขึ้นมาอีกหรือเปล่าแต่ผมว่าถ้าตามลักษณะแบบนี้ปลามันต้องลงละปลามันต้องถอยละ บริเวณนู้นก็น้ำตื้นหมดเลยนะครับน้ำตื้นหมดเลย น้ำลงเร็วมากเลยนะครับ แต่ก็ ปลาหน้างามีกวนไหมก็ไม่เท่าไหร่นะเพื่อนนะ แต่มันเติมเหยื่อไปแล้วเพื่อนเติมเหยื่อไปแล้วผมก็ถ้ายกตอนเนี้ยเหยื่อก็จะคาในตุ้มเยอะ นะครับล้างตุ้มยากอีกก็เลยอันไหนๆก็ลองดูลองดักดูนะครับเผื่อฟุกมีปลาขึ้นมาบ้างนะครับ ก็รอลุ้นนะครับลุ้นครับแต่ตอนนี้คือไม่แห้วละนะครับไม่แห้วตอนแรกกะว่าแห้วแน่นอนนะครับกะจะยกตุ้มหนีกลับบ้านละ ตอนนี้ก็น่าจะมีตัวตอนนี้น่าจะมีในตุ้มมีไม่ต่ำกว่า 4-5 โลน่าจะมีแน่ครับน่าจะมีแน่ ก็ถ้าน้ำยังทรงอยู่ระดับนี้ เช้านี้ก็มีลุ้นครับมีลุ้น นะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นอีกสักพักครับเพื่อนครับตอนนี้เพิ่ง 5 ทุ่มครึ่งอยู่เลยครับ 5:40 ละนะครับ ก็สักเที่ยงคืนตี 1 ตี 2ครับถ้าลงเยอะไปกว่านี้แล้วปลาก็ไม่เพิ่ม ก็น่าจะยกกลับบ้านจริงๆอ่ะนะครับ ก็รอติดตามรับชมครับเพื่อนครับ ครับเพื่อนครับตอนนี้ก็เกือบจะตี 2แล้วนะครับ น่าจะต้องยกตุ้มกลับบ้านแล้วนะครับเพราะว่าน้ำลดลงเยอะมากเลยนะนี่จะครึ่งตุ้มแล้วนะครับ แล้วก็นู่นครับตรงนั้นเป็นหาดทรายละ หาดทรายโผล่ชัดเจนน้ำตรงนี้ตื้นมากเลยนะแล้วล่างลงไปนี่ก็เป็นน้ำแบบลาดๆนะครับดูแล้วปลาน่าจะถอยกลับหมดละนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีปลาเข้าเพิ่มหรือเปล่านะ แต่ผมดูอาการแล้วคือน้ำแห้งตรงนี้ไม่มีวังละปลาน่าจะถอยหมดละนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่ายกตุ้มกลับบ้านดีกว่านะครับ ใจจริงก็ไม่อยากยกนะเพื่อนเพราะว่าเหยื่อที่เราใส่ไว้เนี่ยถ้า ปลากินไม่หมดอ่ะปลาไม่เข้าเพิ่มอะไรเงี้ยโอ้โหล้างยากนะ ล้างยาก แต่ก็จำเป็นแล้วครับ ไม่รู้จะมานอนรออะไรนะ ดูครับน้ำที่ผมเดินนะตรงเนี้ย ไม่ถึงหัวเข่านะเพื่อน ตื้นหมดเลยนะครับตรงนี้ตื้นหมดเลยนะครับ มีตรงใต้กอไผ่เนี่ยมันเป็นหลุมนะเป็นหลุม เงียบเชียบ ก็น่าจะพอได้แกงนะเพื่อนดูทรงแล้วนะครับดูอาการแล้ว เสียดายเนาะน้ำลงเร็วไปหน่อย แล้วก็วัง นะวังมันอยู่ ไกลครับมันอยู่ไกล มีแค่วังน้อยๆตรงนี้แค่นั้นเอง นะครับ ตัดสินใจยกครับเพื่อนๆวันนี้ถือว่า พลาดนะ พลาดอย่างแรงเลยนะครับพลาดอย่างแรง น้ำลงเร็วมากเลยครับน้ำลงเร็วเกินไป แต่ปลากดไซส์สวยนะเพื่อน ปลากดไซส์งามเลยล่ะ ได้สักกิโลเนาะเดี๋ยว ไม่เท่าไหร่เพื่อนน่าจะประมาณสัก2 โล 3 โลได้ครับ 2-3 โล เหยื่อ คือปลาไม่มีเพิ่มแล้วครับ เนี่ย ปลาก็มีเท่าที่เห็นแต่รอบแรกนะครับ ไซส์สวยนะปลากดอ่ะ ไซส์งามเลยล่ะคือปลาน่าจะมีอยู่แค่ใต้วังตรงเนี้ยนะครับปลาจากข้างล่างไม่มีขึ้นมาละเพราะว่าน้ำมันน้อย ก็ถือว่าวันนี้ ไม่ประสบผลสำเร็จนะเพื่อนนะ เดี๋ยวจะเคลียร์ปลาล้างตรงล้างตุ้มแต่หมาตั้นหายไปไหนวะเนี่ย ไตตัน ตอนนี้ก็เก็บหมดแล้วนะครับเคลียร์นะครับ เหยื่อก็ใช้ไม่หมดนะครับไม่ได้ใช้แต่ว่าเหยื่อในตุ้มเหลือเยอะเลยนะครับ หมาตั้นไปไหนเนี่ย โอ้โห อยากกลับบ้านครับมานั่งรอเลยพี่ตั้น อยากกลับบ้านเหรอลูกนั่งรอนั่นแหละ เดี๋ยวเคลียร์ความเรียบร้อยนิดนึงนะเพื่อนนะเดี๋ยวล้างตรงล้างตุ้มให้เรียบร้อยครับ จะเทปลาออก ซิจะได้สักเท่าไหร่นะครับ เรียบร้อยครับครับตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยเอาตุ้มเอาอะไรขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะ ก็ปลาได้นี่ครับได้แค่นี้ ประมาณสัก2 โลได้ครับไซส์สวยอยู่นะปลากดแล้วก็ปลาขยงนะครับ แต่ปลาน่าจะมีแค่นี้แหละดูแล้วนะฮะ เตรียมตัวกลับบ้านครับก็ขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามรับชมครับไตตันรอแย่แล้วนั่งรอนานแล้วเนี่ย <laughs> อยากกลับบ้านแย่แล้วมั้ง นะครับก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนครับที่ติดตามรับชมนะก็เดี๋ยว จะต้องพยายามนะครับจะต้องพยายาม หาหมายเด็ดๆเอามาฝากเพื่อนนะโอ้โหปีนี้ย่ำแย่ครับปีนี้แรงเหลือเกินครับไม่เหมือนปีที่แล้วนะ ปีแล้วน้ำดีครับปลาเยอะปีนี้น้ำน้อยครับปลาน้อยนะครับ ก็ฝากเพื่อนครับอย่าเพิ่งท้อใจครับผมก็จะ หาหมายเด็ดๆเอาไว้พิชิต <laughs> การดักตุ้มทำลายสถิติปีที่แล้วให้ได้ปีที่แล้วก็ทำไว้20 โลนะปีนี้ก็อยากจะได้เพิ่มขึ้นนะครับแต่ดูท่าจะยากนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ